ภูมิใจเสนอ ย้ำข่าวเครียดพูดข่าวขำผมลุงสักครับผมหอยครับ จากข่าวผู้อำนวยการโรงเรียนบางชันถูกรวบพร้อมเงิน 300,000 รีดทรัพย์คู่ค้าทำอาหารในโรงเรียนหลายฝ่ายบอกว่าเป็นเพราะคนไม่ดีบางคนบอกว่าเป็นเพราะระบบไม่ดีเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้เลยผลจากการสอบสวนเบื้องต้นก็โดนมาตรา 149 ไปเรียบร้อยแล้วอันดับแรกให้ออกจากราชการไว้ก่อนระหว่างรอคณะกรรมการลงโทษวินัยร้ายแรงในขั้นต่อไปโทษสูงสุดคือไล่ออกเริ่มจากนายไพฑูรย์ภูมิชอบผู้อำนวยการโรงเรียนบางชันถูกซิลจากการให้ผู้ประกอบการอาหารในโรงเรียนเอาเงินมาวางใต้โต๊ะซึ่งจนท.มีหลักฐานประกอบชัดเจนไม่ต้องมาเบียงผู้ว่าบอกไม่ใช่ปัญหาจากกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างแต่บางคนบอกว่ามันใช่ความจริงการทำสัญญาระหว่างผอ.กับผู้ประกอบการควรมีคนกลางอยู่ด้วยนะไม่ใช่คุยกันสองคนเรื่องนี้เป็นบทเรียนให้ผู้บริหารและผู้ประกอบการทุกคนเป็นกรณีศึกษากันต่อไป ในที่สุดผอ.ก็โดนมาตรา 149 ไปเรียบร้อยแล้วข้อหาเดียวกับ6จนท.สน.ห้วยขวางเลยใช่เมื่อก่อนนะมาตรา 149 ไม่ได้โดนกันง่ายๆนะแต่ผอ.ได้ประกันตัวด้วยเงิน 400,000 นะแต่เบื้องต้นผอ.ก็ยังปฏิเสธอยู่ปากแข็งเป็นธรรมดาขนาดคาหนังคาเขาอย่างนี้นะเนี่ยหลักฐานก็พร้อมคลิปก็มีเขาก็มีวิธีของเขานะทำผิดจนชินจนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไงผู้ว่าชัชชาติบอกว่าหลักฐานชัดเจนแบบนี้จะต้องโดนข้อหารุนแรงที่สุดตามกรอบกฎหมายที่มีเลยสุดท้ายก็สูตรสำเร็จตั้งกรรมการสอบเหมือนเดิมชัชชาติก็เถอะเฮ้ยไอ้ห้อยเขามีกรอบให้เสร็จภายใน30 วันไม่ใช่เลื่อยเปื่อยเหมือนที่อื่นโว้ยอย่างนี้ให้ชัชชาติเป็นนายกไปเลยดิจะได้เหมือนกันทั้งประเทศมาคุยถึงคนที่โดนรีดไถนะผู้ประกอบการอาหารในโรงเรียนเขาบอกว่าผอ.เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เจอรีดไถเลยผอ.จะฟันกันตั้งแต่เจอหน้ากันเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเรียกว่าตอดเล็กตอดน้อยกันทุกกระเบียดนิ้วเลยเชียวจนสุดท้ายต้องยอมตกลงให้ไป 300,000 แต่คิดมาคิดไปไปหาความยุติธรรมเอาดาบหน้าดีกว่าตัวอย่างคำพูดของผู้เสียหายนะครับทุกครั้งที่ประชุมเสร็จผอ.ก็ตะลังตัวดิฉันไว้แล้วบอกว่าจะดูแลผอ.ยังไงกลับไปคิดดูก่อนก็ได้นะแต่ยังไงอ่ะก็ต้องดูแลผอ.บ้างนะแต่ถ้ายังไงผอ.ขอแบบก้อนเดียวนะไม่ชอบแบบเล็ดๆลาดๆนะชอบเป็นก้อนๆแม่อยากได้รับการดูแลมากเหลือเกินนะผอ.อ๋อเนี่ยมีคนดูแลอย่างดีแล้วผอ.เขาดูแลไม่ให้ขาดสายตาเลยแหละผู้เสียหายบอกว่าเธอชนะการประมูลเข้ามาดูแลอาหารเนี่ยนะเห็นเขาว่าเซ็นสัญญาเดือนตุลาคมปีที่แล้วนี่หว่าเอ๊ะในช่วงเทอมแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่นาก็เพราะยังเป็นผอ.คนเดิมไงไอ้คนใหม่เนี่ยมันยังมาไม่ถึงพอเทอม2ผอ.จอมเขมือบเข้ามาเท่านั้นแหละเข้ามาถึงปุ๊บสายตาหื่นกระหายอยากได้เงินเลยมาวันแรกนี่ผอ.เรียกไปพบทันทีเลยเรียกว่าพฤติกรรมเนี่ยเรียกไปพบบ่อยมากแล้วก็ตินู่นตินี่เหมือนกับจะให้คอยดูแลอย่างเดียวเรียกว่าทุกครั้งที่มีการประชุมจะทำเนียนคุยเรื่องงานก่อนสุดท้ายก็เรียกไปคุยส่วนตัว จะใช้คำพูดเกี่ยวกับยอดเงินแล้วก็ถามว่าคุณเป็นไงมีอะไรที่จะให้ผอ.เท่าไหร่จะให้ดูแลกันเท่าไหร่ยังไงดีถามทุกครั้งที่มีโอกาสแล้วก็อ้างว่าจะต้องไปซื้อโต๊ะจะต้องไปดูแลครูที่มาคอยช่วยเหลือ
เรียกว่าอยากมีส่วนร่วมในเงินที่กำไรจากการทำกิจการของผู้ค้านี่แหละ
พูดดีๆไม่ได้ง่ายๆก็ต้องกลั่นแกล้งกันนิดหน่อยต้องหาเรื่องหน่อย
ตัวอย่างเช่นโอ้ยวัตถุดิบไม่มีคุณภาพเลยนะหมูก็น้อยไก่ก็น้อยเป็นหมูคุณภาพต่ำไก่คุณภาพต่ำ
ค้าก็งงอ่ะทำเหมือนกันทุกปีนี่นะเธอยังเล่าต่อว่าติยันรถเข็นนะบอกรถเข็นไม่มีคุณภาพทำให้เข็นอาหารไปมาอาหารหกหมด
ผอ.อยากให้มีคุณภาพไง
ดีดีดีอ่างล้างจานก็ติต่ออีกอุปกรณ์ไม่พร้อมจะทำอาหารอาหารไม่มีคุณภาพ
เรียกว่าติจนรำคาญกันไปเลย
ไอ้ผอ.ติจนเธออึดอัดเธอก็เลยต้องไปร้องเรียนหน่วยงานเรามาดูคำตอบเลยว่าเงินที่ผอ.เรียกเนี่ยเอามาจากส่วนไหนเป็นยังไงบ้างตามมา
มาฟังผู้ประกอบการอธิบายเลย
เธอประมูลมาอย่างถูกต้องในราคา8,900,000 บาท
อีกแสนเดียวก็9 ล้านแล้วทำไมเยอะจังวะต้องเกือบ9 ล้าน
ไอ้ห้อยโรงเรียนเขามีต้อง 3,000 คนทำอย่างเงี้ยทุกวันเลยแถมวันละ2มื้อด้วยนะมึงทั้งเช้าทั้งเที่ยง 3,000 คนไอ้8,900,000เนี่ยสัญญามี100 วันนะ
ราคาที่เธอชนะการประมูลมาคือหัวละ28 บาทต่อ1วัน
อาหารเช้า7 บาทอาหารกลางวัน21 บาท
ทำไมมื้อเช้าน้อยจังวะ
ถือว่าราคานี้ต่ำกว่าราคากลางที่กำหนดไว้ซึ่งราคากลางตั้งไว้40แต่เธอเสนอมาอยู่ที่28 บาทจุดที่เป็นปัญหาอยู่ตรงอาหารเช้านี่แหละเด็กในโรงเรียนมี 3,000 คนมื้อเช้าเนี่ยหัวละ7 บาท 3,000 คนคูณ7ก็เป็น 21,000 แต่ในความเป็นจริงเด็กมากินอาหารเช้าประมาณ700 กว่าคนเฉลี่ยว่ามื้อเช้าเนี่ย 6,000 บาทตัวเลขกลมๆ 21,000 ลบ 6,000 บาทเหลือ 15,000
เท่ากับงบที่เหลือวันละ 15,000 บาททุกวันโดยเฉลี่ย
ผู้ประกอบการคิดว่าเงิน 15,000 นี้ก็ต้องเป็นของเขา
ส่วนผอ.ก็รู้สึกว่าอยากจะรักษาผลประโยชน์ให้กับโรงเรียน
ถูกของมึงเว้ยหอยมึงนี่คิดเหมือนผู้อำนวยการเลยนะมึงไม่รักษาผลประโยชน์ให้โรงเรียนแต่ตรงนี้ผู้ประกอบการก็สมควรจะได้ไปนะเพราะมันเป็นค่าเฉลี่ยคิดเลขกันต่อไปวันละ 15,000 ถ้าครบ100 วันก็จะกลายเป็น1,500,000 บาทนั่งคิดนอนคิดแล้วผอ.เห็นตัวเลข 1,500,000 เฮ้ยมึงให้กูสัก 600,000 ได้ไหมมึงเอาไปแค่ 900,000 ก็พอ
ท่านผอ.รักษาผลประโยชน์โรงเรียนอีกแล้ว
ก็สิวะผอ.ดีๆอย่างข้าเนี่ยต้องรักษาผลประโยชน์ของโรงเรียนโว้ยตรงนี้ต้องเอามาคิดเลยนะมื้อเช้ามีคนกิน700 กว่าคนแต่เด็กมีอยู่ 3,000 คนมันแปลกๆทำไมฝ่ายจัดซื้อของโรงเรียนไม่คิดถึงจุดนี้ด้วยปล่อยให้งบส่วนนี้มันรั่วไหลออกไปเหมือนว่าตั้งใจปล่อยให้งบเกินออกไปแล้วไปเอาเงินทอนในตอนหลังถ้าทุกโรงเรียนทำแบบนี้แล้วหารกันลงตัวไม่เกิดการร้องเรียนก็ไม่มีใครรู้มาฟังบางตอนของผู้เสียหายอีกเพิ่มเติมนะครับ ท่านผอ.ต้องการยอดเดี๋ยวจะแบ่งให้ผู้ประกอบการ 9,000 นะส่วนอีก 6,000 น่ะท่านจะขอเป็นค่าดูแลเพื่อดำเนินการดูแลอุปกรณ์ของโรงเรียนที่ชำรุดนะแล้วเป็นค่าดูแลครูที่มาช่วยดูแลด้านอาหารกลางวันด้วย
ซึ่งเราก็ตกใจนะตอนแรกอะตกใจว่าเอ้าเราต้องให้เขาอีกต้อง600,000เลยเหรอเนี่ยเราจะเอาตังค์ไหนอะในเมื่อเราทำทุกอย่างถูกต้องภาษีเราก็ต้องเสียแล้วยอดเยอะขนาดเนี้ยเราก็ไม่มีหรอกแล้วเราจะต้องหาวิธีการสักอย่างที่เราไม่ต้องเสียเงินจำนวนเนี้ยแล้วเราก็ยังได้ทำงานต่อได้ด้วยจึงนำเรื่องนี้ไปเรียนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบ
สรุปที่มาของ600,000ก็คือเงินเหลือวันละ 15,000 100 วันก็คือ 1,500,000
ความจริงผอ.น่าจะเอาหมดเลยนะแม้แต่เอาแค่600,000ผอ.ใจดีดี
อ๋อมาดูต้นทุนการประกอบการของเขากันว่าแต่ละวันเนี่ยจะต้องมีการสำรองจ่ายยังไงบ้างก็มีการสำรองจ่ายค่าวัตถุดิบต่างๆนะทั้งพืชผักทั้งเนื้อเราดูผ่านๆก็คิดว่ากำไรเยอะนะแต่ว่าต้นทุนมันก็เยอะค่าใช้จ่ายแฝงก็มีอีกหลายอย่างใช้เงิน 70,000 ถึง 75,000 ต่อวันทุนเนี่ยประมาณ 80%
เห็นว่าต้นทุนวันละ 60,000 แถมยังมีแม่ครัวอีก20 คนโอ้ก็ใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะกำไร 20% ค่าใช้จ่าย 12% หรือ 8%
8% ต้องมาเสียภาษีอีกดูแบบนี้แล้วแต่ละวันก็เหลือเงินไม่เยอะขนาดที่ว่านั้นและที่สำคัญจะเบิกเงินได้นั้นต้องรอเดือนถึง2 เดือนบางคนสงสัยว่าเรียกได้โต๊ะเยอะแบบนี้คุณภาพอาหารจะลดไปด้วยหรือเปล่า
ตรงนี้หรือเปล่าวะที่เป็นสาเหตุให้หลายโรงเรียนเนี่ยคุณภาพอาหารต่ำลงใต้โต๊ะมันเยอะนี่เอง
เมื่อถามกันตรงๆอย่างนี้ผู้ประกอบการใครก็จะบอกว่าลดอาหารล่ะเขาก็ต้องบอกว่าคุณภาพเหมือนเดิมเพราะว่ามีการตรวจสอบของทางโรงเรียน
นี่คือคำตอบชุดที่หนึ่งใช่ไหม
คนเรามันก็อย่างนี้แหละชุดที่2ก็คือกูก็ต้องลดบ้างละเพื่อให้กูมีกำไรค่าใช้จ่ายและก็อยู่ได้ไงโรงเรียนนี้เขายืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อเด็กแน่นอนใครๆก็กลัวว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคุณภาพมันก็ต้องลดอยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องนี้กันให้ดีจากเรื่องนี้ผอ.สามารถใช้ช่องว่างของเงินที่เหลือมาทำการแบบนี้ได้เพราะว่าเงินเหลือ 15,000 ผอ.มีช่องบอกว่ารักษาผลประโยชน์ให้กับโรงเรียนทางผู้ประกอบการจะต้องจัดงบ 15,000 กลับมาให้กับโรงเรียนด้วยซ้ำไปแต่การปฏิบัติของผอ.ผิดขั้นตอนเพราะไม่ได้รักษาผลประโยชน์ให้กับโรงเรียนกลับเอาเงินนั้นเข้ากระเป๋าตัวเองเรื่องนี้พิสูจน์ว่าผู้ประกอบการก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักแต่ผอ.ไม่ชัดเจนนักกว่าจากเคสนี้ได้เรียนรู้ว่าควรมีการตรวจสอบโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนทั่วประเทศเลยต้องคำนวณจากเคสแบบนี้ไม่ใช่คำนวณจากตัวเลขรวมๆอย่างเดียวอย่างอาหารมื้อเช้าของโรงเรียนเนี่ยมีช่องว่างวันละ 15,000 ให้ผอ.เอาไปซัดกันให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสได้กำไรเพิ่มเติมจากตรงนี้เงินเหลือวันละ 15,000 ผอ.ก็อยากจะเอาผู้ประกอบการก็อยากจะได้ทั้งๆที่จริงแล้วมันเป็นโอกาสของเด็กๆที่จะได้อาหารดีๆได้ขนมดีๆหรือเอามาเป็นงบของโรงเรียนแบบเปิดเผยเอามาเป็นทุนการศึกษาของนักเรียนก็ได้นี่ไงช่องว่างของระบบที่ผู้ว่าบอกว่าไม่มีตกลงแล้วมันมีนะครับ แล้วคลิปนี้ก็จบลง